ไม่ธรรมดาเปิดค่าตัวโป๊ปธนวรรธน์หลังรับสามบทบาทในละครพรหมลิขิต เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยสำหรับละครเรื่องพรหมแหมลิขิตเพราะเปิดตัวไปเพียงแค่สอง ตอนเท่านั้นแต่ได้รับเรตติ้งถล่มทลายสุดๆนอกจากจะใช้นักแสดงชุดเดิมแล้วพระนางของเรื่องอย่าง โป๊ปเบลล่ายังรับบทหลายคาแรคเตอร์ด้วยโดยเฉพาะพระเอกของเรื่องอย่างโป๊ปที่รับศึกหนักควบสาม คาแรคเตอร์ไปเลยคือพ่อเดชพ่อฤทธิ์ and พ่อเรืองฝาแฝดสุดหล่อ สำหรับค่าตัวของโป๊ปบอกเลยว่าไม่ธรรมดาละครอยู่ที่ตอนละ แปดหมื่น บาทโดยละครเรื่องพรหมลิขิต มีคิวออกอากาศทั้งหมด ยี่สิบหก ตอนและโป๊ปธนวรรธน์รับถึงสามบทบาทในละคร ส่วนค่าตัวงานโฆษณาเริ่มต้นที่ เจ็ด ล้านบาทต่อชิ้นและในการออกอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อครั้ง